สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานำเสนอครับ การเมืองเรื่องสะกดจิต อ้าว อยู่กินกันหม้อข้าวยังไม่ทันดำ หัวหน้ากับเลขาพรรคหย่าร้างกันเสียแล้ว ระหว่างพลเอกกับร้อยเอกแห่งพรรคเศรษฐกิจไทย เมื่อวาน ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมการบริหารพรรค สิบห้า คน ในจำนวนเต็ม ยี่สิบสอง คน ยื่นใบลาออกจากเป็นกรรมการบริหารพรรค ลาออกเกินครึ่ง มีผลให้กรรมการบริหารพรรคเศรษฐกิจไทย พ้นสภาพทั้งคณะ ต้องประชุมพรรคเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ภายใน สี่สิบห้า วัน มันเรื่องอะไรกันถึงต้องแตกหักกันเร็วขนาดนี้ ผมก็คิดไม่ออก เมื่อไม่ออกก็ต้องโทษสามปอไว้ก่อนละตามสมัยนิยม เพราะพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาหัวหน้าพรรคก็เพื่อนรุ่นน้องลุงป้อม ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาพรรคก็ลูกน้องลุงป้อม ทั้งหมดร่วม ยี่สิบ คนถูกไล่ออกทางเทคนิคจากพรรคพลังประชารัฐมาตั้งเป็นพรรคเศรษฐกิจไทย ภายใต้สัญญาใจแยกพรรคแต่ไม่แยกโหวตให้รัฐบาล เมื่อวานจู่ๆก็มีข่าวพลเอกวิทย์จะลาออกจากหัวหน้าพรรค เหตุจากอุดมการณ์อันสูงส่งทางการเมืองระหว่างหัวหน้ากับเลขาไม่ตรงกันบางเรื่องบางประเด็น แต่ลูกน้องในพรรคบางคนบอกว่า พาผมมาแล้วจะทิ้งผมไปอย่างนั้นนะหรือ พลเอกวิทย์คิดทบทวนแล้วจึงไม่ลาออก นี่ผมอ่านจากข่าวมาเมาส์ต่อนะ ไม่ได้รู้ได้ฟังด้วยตัวเองหรอก เมื่อหัวหน้าพรรคไม่ออก กรรมการบริหารพรรค สิบห้า คนจึงลาออก ก็ไม่รู้ว่าการลาออกเกินครึ่งแบบนี้ เป็นยุทธศาสตร์การพรรคของฝ่ายใด ของฝ่ายหัวหน้าพรรคหรือของฝ่ายเลขาธิการพรรค เป็นยุทธการยึดอำนาจพรรคโละกรรมการบริหารพรรคชุดเดิม เพื่อเอาคนฝ่ายตนล้วนๆเข้าไปเป็นกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่แทน นี่ถ้ารู้ว่า สิบห้า คนที่ลาออกคือใครบ้าง ก็จะรู้ว่าเป็นการเดินแต้มของฝ่ายพลเอกหรือฝ่ายร้อยเอก เผอิญผมอยู่ชายขอบชายเขาในเรื่องพรรคเลยไม่รู้เหนือรู้ใต้กับเขา แต่ประเมินว่าน่าจะเป็นแต้มของร้อยเอกธรรมนัสมากกว่า เพราะเรื่องการเมืองการพรรคธรรมนัสเก๋าเกมกว่าพลเอกวิทย์ จะว่าไปพรรคเศรษฐกิจไทยเจ้าภาพก็คือธรรมนัส ฉะนั้นเมื่อหาจุดลงตัวในข้อขัดแย้งไม่ได้ ธรรมนัสก็ต้องยึดอำนาจพรรคยุบกรรมการบริหารพรรคเพื่อเอาหน่อเนื้อธรรมนัสล้วนๆเข้ามาเป็นชุดใหม่ ส่วนหัวหน้าพรรคเมื่อไม่ออกอยากอยู่ก็อยู่ไป แต่อยู่ในสภาพเจวิต นี่ผมเดาเอาเองนะ ผิดถูกไม่รู้ เพราะไม่มีสายลับสายแลบที่ไหนมาเป็นพรายกระซิบหรอก ถ้าเป็นอย่างที่ผมเดา ลงท้ายพลเอกวิทย์ท่านก็ต้องไป ไม่อยู่ให้ร้อยเอกหยามศักดิ์ศรีพลเอกได้หรอก อ้าว แล้วกัน คุยถึงตรงนี้ ไทยโพสต์ออนไลน์ ลงข่าวตอนหกโมงเย็น บอกพลเอกวิทย์ยื่นใบลาออกต่อนายทะเบียนพรรคเสียแล้ว ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคอย่างเดียว หรือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคด้วยหรือไม่ ข่าวไม่แจ้ง ลองแบบนี้เดี๋ยวก็ต้องไป อยู่ร่วมกันไม่ได้หรอก เนี่ยทำผมเซ็งเลย ไม่ใช่เซ็งเรื่องในพรรคเศรษฐกิจไทย แต่เซ็งที่คุยไปตั้งครึ่งแล้ว สถานการณ์กลับล้ำหน้าที่เขียนไปเชยเลย ก็ขี้เกียจหรือเขียนใหม่ ขอลุยถั่วไปก็แล้วกัน แบบนี้ก็เป็นอย่างที่เดา สิบห้า กรรมการบริหารพรรคที่ลาออก เป็นยุทธการธรรมนัสเพื่อไล่พลเอกวิทย์ทางเทคนิคนั่นเอง แล้วเรื่องอะไรล่ะ มันหนักหนาสาหัส ถึงขั้นต้องแตกหักกันไปข้าง ที่ดูก็มีเรื่องเดียว คือเรื่องสนธิสัญญาป้อมธรรมนัสว่าด้วยไล่ผมออกเถอะนั่นแหละ ตอนนั้นตกลงกันว่าออกมาตั้งพรรคใหม่ แต่เป็นฝ่ายรัฐบาลนะ เวลาโหวตในสภาต้องโหวตให้ฝ่ายรัฐบาลนะ พลเอกวิทย์หัวหน้าพรรคให้ยึดมั่นในสนธิสัญญานั้น แต่ร้อยเอกธรรมนัสเลขาต้องการฉีกสนธิสัญญานั้นทิ้ง ความจริงตั้งแต่ถนนตกยันท่าเตียนเขารู้แต่แรกแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ธรรมนัสจะไปโหวตให้รัฐบาล พูดกันชัดๆตรงๆ โหวตให้นายกประยุทธ์นั่นนะมันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะตอนธรรมนัสเป็นเลขาพลังประชารัฐเคยเดินแผนโหวตคว่ำนายกมาครั้งแล้ว แต่แผนแตกเสียก่อน จนอยู่พลังประชารัฐไม่ได้ นำไปสู่เหตุการณ์ช่วยไล่ผมออกเถอะจำกันไม่ได้หรือ ธรรมนัสทุกวันนี้เขาก็ชัดเจน เดินคนละถนนกับนายก กลับไปร่วมทางสายเก่ากับเพื่อไทย อันเป็นทางเดิมของเขาไม่เห็นหรือเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสกเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภา ชัชชาติได้เป็นผู้ว่าคนเพื่อไทยได้เป็นสกยี่สิบคน ธรรมนัสโพสต์ว่า ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของเราที่ได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้งสกหลายๆเขต และขอขอบคุณพี่น้องชาวกทมที่ออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองเพื่อรักษาอนาคตของประเทศไทยครับ ธรรมนัสเป็นคนในครอบครัวเพื่อไทยเต็มตัวและเต็มปากเต็มคำไปอย่างนี้แล้ว พลเอกวิทย์ซึ่งท่านเป็นผู้ใหญ่เคยตกปากรับคำกับพลเอกประวิตรไว้อย่างหนึ่ง เมื่อโจ่งแจ้งถึงขนาดนี้ก็เข้าใจท่านที่ต้องลาออก กับธรรมนัสผมก็เข้าใจเขา ประการแรกที่ตัวเขาจะไปโหวตให้นายกนั้นทำใจไม่ได้หรอก ประการต่อมาเขาประเมินแล้วว่าฝ่ายนายกกระแสตกฝ่ายทักษิณนายเก่ากระแสกลับมา ยิ่งผลเลือกตั้งกทมตอกย้ำเขายิ่งมั่นใจ ไปเป็นครอบครัวเพื่อไทยใต้เงาอุ๊งอิ๊งดีกว่าสมัยหน้าเพื่อไทยแลนสไลด์ อุ๊งอิ๊งนายกแบเบอร์ เศรษฐกิจไทยจะได้ไหลลื่นเป็นพรรคร่วมรัฐบาลมีโอกาสมากกว่าอยู่กับขั้วพลังประชารัฐของนายกประยุทธ์ซึ่งชาวบ้านเบื่อแล้ว หลักๆก็น่าเป็นประมาณนี้ ส่วนสาเหตุอื่นที่หัวหน้ากับเลขาต้องแตกหักเป็นเรื่องหยุมหยิมเหมือนผัวเมียทะเลาะกัน ต่างขุดสารพันเรื่องในมุ้งมาประจานกันมันก็เท่านั้น ทุกวันนี้การเมืองอยู่ที่ใครจะใช้สื่อออนไลน์สร้างความเชื่อให้ประชาชนได้มากกว่ากัน ผลงานความดีความเลวความถูกความผิดความใช่ความไม่ใช่ไม่มีใครสนสนแต่ว่าฝ่ายไหนจะสร้างเรื่องสร้างวาทกรรมและดราม่าสะกดจิตให้ประชาชนเข้าไปอยู่ในประเด็นนั้นได้ ตอกย้ำส่งต่อวนๆกันไป เป็นวงจรมายาไอทีที่บรรดาสังคมก้มหน้าอยู่กับมันเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันจนเชื่อว่านั่นใช่นั้นจริง รุ่นใหม่เพื่อไทยเขาใช้สื่อไอทีสื่อสารแปลงร่างปีศาจปั่นปั่นจนเป็นเทพประชาธิปไตย สังคมก้มหน้าทุกวันนี้ไม่มีใครสนข้อเท็จจริงสนแต่ไวเร็วสะใจเบอร์บัญชีมาเงินโอนไป จึงมีค่ายมีชมรมมีกลุ่มรับจ้างปั่นประเด็นเดียวปั่นเป็นกระแสตรงกันไปสะกดจิตให้คนเชื่อได้รอบทิศรอบทาง ตอนนี้ถ้าสังเกต keyword จะเป็นว่า คนเบื่อประยุทธ์พลังประชารัฐกระแสตกแปดปีไม่มีอะไรดีขึ้น เศรษฐกิจพังพินาศชาวบ้านอดอยากและอีกหลายอย่างก็วนๆกรอกหูกรอกตาทั้งวาทกรรมทั้งโพสต์เฟซทวิตเตอร์ไปทุกๆวันสื่อก็รับลูกไปขย่มต่อทุกๆวันตอกย้ำไปเรื่อยๆ จากไม่จริงถูกสะกดให้เชื่อว่าจริงไปเอง ในยุคไอทีครองโลกคำว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนั้นมันก็ใช่แต่กว่าจะรู้ว่าใช่คนนั้นตายไปแล้วส่วนคนตอหลดตอแหลสบายไปก่อนแล้วมันเป็นเรื่องรู้เขารู้เราและใช้เทคโนโลยีให้ทันกลเกมมากกว่าในเมื่อรักจะอยู่ในสังคมการเมืองก็ต้องเข้าใจ การเมืองเป็นเรื่องไม่นายเล่ ไม่งั้นจะไม่มีคำว่ากุศโลบายหรอก เพราะกุศโลบายตามอรรถท่านแปลว่าการหลอกเพื่อให้คนได้ดี ซึ่งมันก็ตรงตามตัว คือกุศลบวกอุบาย อุบายคือการหลอก ส่วนกุศลก็หมายถึงด้านดี อย่างพาเด็กไปฉีดยา หมอจะบอกว่าไม่เจ็บหรอก เป็นการหลอกด้วยเจตนาดีต่อเด็ก นี่คือกุศโลบาย แปลสุภาพสุภาพว่าอุบายอันแยบคาย พระพุทธเจ้าตรัสว่าจงหมุนไปตามโลก แต่อย่าติดอยู่ในโลก โลกยุคนี้ยุคการเมืองเป็นเรื่องปั่น ก็หมุนตามมันไป ด้วยกุศโลบาย แต่อย่าไปติดอยู่กับมันก็แล้วกัน พูดง่ายเข้าใจยากหน่อยนะ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ